แบบสายตากล้องยังไง
ก็ค่อนข้างเกรงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าปกติก็ไม่ได้เจอแบบนี้
แต่คนก็ไปโฟกัสเรื่องการดูแลคือเขาแบบเวลาไปไหนมาไหนกับเบลเขาแบบถือของให้ดูแล take care ดี
ก็เบลฝากเลย
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าอีกสองคนถือกล้องไง
อ๋อ เป็นฝ่ายเราไปฝากเขาซะเอง พี่เบลมีความอึดอัดไหมลูกเพราะว่าพักหลังก็คือรูปเบลกับคุณมาเยอะมากคนตามถ่ายทุกที่เลย
คือมันก็เข้าใจตามธรรมชาติแหละคือถ้าเราออกไปข้างนอก ก็ถ้าคนเจอเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องปิดบังอะไรเข้าใจกัน
และเขาล่ะเขามีความเริ่มชินกับสิ่งที่ทุกคนบอกว่า
คงยังไม่ชินเร็วๆนี้หรอกค่ะ
เออ
แต่ก็พยายามค่ะ
จริงเบลให้ความสบายใจเขายังไงบ้าง
คือเราก็ต้องอธิบายแหละค่ะว่าถ้าจะมีออกไปข้างนอกก็เราก็ อาจจะมีนะประมาณนี้หรือคนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คิดซะว่าคนเอ็น
ก็เลยเลือกไปเดทกับเพื่อนจะได้ไม่ต้องมีใครรู้ไงถ่ายกันเอง
ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
จริงๆนี่คือเขากลับมาทำอะไร ตั้งหลายวันตั้งแต่ birthday เมื่อวานแล้ว
ตอนนี้คือเขาไม่อยู่
ไม่เขา base อยู่ไทยค่ะ
อ่าคือเห็นว่าก่อนหน้านี้คือเขาแทบจะไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
เขาอยู่ ฮ่องกงมาอยู่อเมริกา
เมื่อก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเดินทางคือ base ไทยเนี่ยแหละแต่ว่าเดินทางค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่
แต่ตอนนี้คือ เพราะอะไรอะคะเพราะ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนงานเขาปรับมาให้แบบเหมือนไม่ต้องเดินทางเยอะมากเลย
อ่า
ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละเอาประโยคเนี้ย
ตัดออนตรงนี้แหละ
เราเล่นค่ะ
ไม่ทันแล้ว
เออ
ตอนนี้
ค่ะ
happy ไหมคะเบล
ก็ happy ค่ะ
แล้วตัวเขา happy ไหมคะเพราะว่าแบบพอมาคบกับเราทุกอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนตัวแล้ว
เป็นเรื่องใหม่ ของเขาแบบทั้งหมดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเออ ก็ดูดูกันไปแหละ ตอนนี้ก็สบายใจ
เบล train เนี่ยเราเป็นคอมพิวเตอร์ให้เขาไหมคะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเจอนี่นะพยายามทำอย่างนี้ให้แบบ
ต้องบอกแหละต้องบอกให้ไม่ช็อกเพราะว่าคือเหมือนบางทีบางเรื่องเงี้ยเขาก็
ปิด
ตกใจนิดนึงว่าการลงรูปแบบ birthday น้องหมาทำไมคนถึงสนใจขนาดนี้
เออ
เงาไม่ใช่เพื่อนสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนเขาเปิดไอจีคนแห่ไปกดติดตามเขาแบบว่า
สุดๆค่ะตกใจค่ะเราบอกเขาแล้วว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นเท่านี้เท่านี้แหละเขาบอกไม่จริงไม่มีทาง
เออ เออ
พอผ่านไป3 วันก็คือ
ไม่ใช่เป็นการเปิดแบบไอ้นี่นะคือเปิดแล้วเป็นข่าวด้วย เปิดไอจีเป็นข่าวนะคะ
เออค่ะ ก็คือก็บอกเขาว่าก็ทุกเรื่องก็เป็นข่าวแหละทุกคนสนใจค่ะ
จริงๆเขามีความกดดันกับการลงรูปไหมถ้าไลฟ์สไตล์เขาก็ลงทุกอย่างลงรูปแต่ว่าพอ คนให้ความสนใจเขา
เออ ก็ไม่ได้กดดันค่ะแต่ว่าคือปกติตัวเขาก็ไม่ค่อยลงอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะฉะนั้นคือแบบกว่าจะลงแต่ละทีก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอยู่แล้ว
ถึงเรื่องผ่อนไป
เพราะว่าล่าสุดพอเขาลงก็คือแบบรูปเงาเงาคนก็เออรูปคู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงตอนนู้นเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม่คะ
ใช
ก็เบลก็รู้สึกว่าประมาณนั้นก็น่ารักดี
อย่างทุกวันนี้เวลาลงรูปด้วยความที่รู้จักกันมาสักพักแล้วต้องมีมาบอกกันว่า
เออ
เบลขอลงรูปด้วยนะหรือว่า
ต้องมีบอก
ก็เหมือนแชร์กันละค่ะว่าจะลงรูปประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความสบายใจของ
อย่างรูปอย่างล่าสุดไปทำบุญรูปสุดท้าย ก็กลายเป็นรูปแรกที่คน
เบลก็ส่งไปบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะลงรูปนี้นะคือมันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ลงตามแบบชีวิตประจำวันที่เราไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆเบลเคยพาเขามาดูงาน อย่างอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามาได้ดูว่า
คือก็ได้เห็นบ้างตามแบบ สื่อแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามีหลายคนสังเกตว่าเหมือนทั้งสองคนนั้นยังไม่ follow IG กัน เพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เรานึกว่าเรารู้ก่อนว่าเขาจะไอ้นี่เปิดไอจี
รอรับโอกาสที่เหมาะสม
อ่า
ขยับสถานะ
อาทิ เออ
ก็ไม่ใช่แต่ว่าแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันแบบ มันเขินอะ
ไม่ฟอแต่ว่าเรา
วาเลนไทน์น่าจะนานไปวันแม่
เออ
แต่ก็ถือว่าเป็น account หนึ่งที่เบลจะเข้าไปแล้วก็เข้าไป
ถ้าไปดูบ่อย
ส่องไหมส่องไหม
ส่อง กดไลค์ไหมกดไลค์ไหม
ก็กดเท่าที่ทุกคนเห็นค่ะ
เราไม่ได้ follow กันแล้วไม่กดอะไรได้ไง
ๆส่งบ่อยนะ
มีคนแท็กมาให้อีกทีนึงไง
อ่า
เรากดไม่รู้อีกแล้วเปล่าคะ
ก็ไม่ได้ทำไงอ่ะ
หรือเราจะรอให้เขา follow เราก่อน
ก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามัน ยังไม่ มันยังไม่มีโอกาสอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลเพราะเขินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมุติถ้าเรา follow มันก็จะอาจจะ
เป็นประเด็น
ก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรอีก
แต่ว่าทุกวันนี้ยังเขินอยู่ไปไหนด้วยกัน ถ้าเขา
มันก็แบบนิดนึงอะค่ะเพราะว่าก็รู้ว่าแบบทุกคนจับตามองอะไรอย่างนี้
แต่เบลก็ดีใจที่หลายคนยินดีแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์สุดตัว
ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับแบบกำลังใจนะคะกับเพื่อน
คนไปกั้นประตูรอแล้วนะ
เออ
กันประตูทำไมไม่ให้เข้า
แล้วมาดู
ไม่หมายถึงว่ากั้นประตูเงินประตูทองรอแล้ว
ทำไม เออ
ดีกว่า
ที่
ไม่ซ้อมนะ
เออ
เออฝ่ายเออ
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรนะ
ไม่ใช่เรา
แฟนคลับอะไรใดๆอย่างเงี้ย
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับ แรงเชียร์
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะพอแบบเปิดตัวแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยเขา
เชียร์
แฟนๆของเบลก็แซวแบบยับอะค่ะ <laughs> แบบแฟนคลับที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆในชีวิตของเบลค่ะแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกยินดีแล้วก็พร้อม
อืมอืม
support ประมาณ
จะมีโอกาสพาไปแนะนำกับแฟนคลับแบบหมายถึงว่าแบบพาเขาไปหาแฟนคลับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ ค่ะ
ป้ายไฟคุณแม่มาแล้วป้ายไฟคุณดิวจะมาไหมคะ
อุ๊ย
ก็ไม่แน่ค่ะเขาอาจจะทำกันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
เราเซอร์ไพรส์
ไม่แบบมีไหมคะที่แบบว่ามีแบบจ้างงานว่าแบบเอออยากให้คู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมาไหมบ้างไหมคะ
คู่กัน
เออยังไม่ได้ยินค่ะแล้วก
เออ็
คิดว่าคุณวิวน่าจะไม่สะดวกนะคะ ค่ะ
เขามีเกริ่นไหมบอกว่าแบบ ผมไม่น่านะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีพูดค่ะแต่ว่าคือเหมือนด้วยงานเขาก็ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม อ่ะล่าสุดมันมีภาพเนาะอักษรย่อแล้วคนก็จะมาโยงที่ คู่เราว่าแบบแล้วใน TikTok เขาบอกว่าเออแบบคุณวิวเขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างงี้เคยเห็นไหม
ใช่ใช่
ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นคนนี้ค่ะ
<laughs> อืม
ตอนเห็นตกใจไหมว่าเออเขามาหมายถึงเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงเราเพิ่งเห็นแบบเมื่อไม่นานเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์หรืออะไรแต่ว่าก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวิว
แต่ว่า
มีการ
เรา recheck เราก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะเริ่ม
ออดิชั่น
คุย
อ่า
แล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นคือเหมือนก็ได้คุยกันได้สอบถามได้อะไรกัน
จริงๆเราตั้งรับยังไงบ้างกับว่า
เบล เออ
เรามีทั้งคอมเมนต์ในแง่ติดลบอย่างเงี้ย
fake news อะไรต่าง
มันต้องตั้งยังไง สำหรับตัวเบลก่อน
ตั้งรับยังไงเบลว่าเบลก็มองเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ถ้าคนยินดีเนี่ยมันคือเป็นโบนัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะเราก็ไม่ได้อะไรค่ะ
อืม
แต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่
หน่อยนะหรือว่าต้องมี
เกิดการเอ๊ะขึ้นมากับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
เรียกว่ามั่นใจ
เรียกได้ว่าทำการ สอบถามมาแล้ว
อ่า
จริงๆแล้วเบลเป็นห่วงเขามาเป็น
ๆช่วงมาแชร์แล้ว
เบลเป็นห่วงเขามาด้วยความที่เขาไม่เคย
อื
เขาไม่ได้
ม
ไม่ได้มีข่าวอะไรในวงการเลย
กับวงการพอเขามาเอี่ยวปุ๊บแล้วโดนคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกเราก็เหมือนต้องอธิบายให้เขาเข้าใจอะค่ะว่าแบบวงการเป็นแบบนี้นะจะมีแบบนี้แบบนี้ก็คืออธิบายให้เขาฟัง
จริงๆวิวมันมีความกลัวหรือความแบบ panic อะไรพวกนี้ พวกข่าวก็ด้วยความแบบนักธุรกิจด้วยอะไรด้วย
กลัวไหมหรอก็ เป็นคำว่าเหมือนเขาเซอร์ไพรส์มากกว่าเพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ค่ะ
ตอนนี้เขาชินหรือยังคะกับการที่ต้องมาเออมัน
มันก็มีเรื่องใหม่ๆแบบให้เขาตลอดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าเออเบลล่ารานีคือ
ไม่ถามเรื่องงานฉันแล้วเหรอจ๊ะ
นี่เมื่อกี้ฉันถามเธอนั่นไงทำไมเรานี่ไงจ๊ะ
งานอะไร เรื่องงานแต่ง
งานแต่งเอาพี่ตีบอกงานแต่ง
ละคร
อ่า
อาจจะถามที่จบแล้วค่อยถามเรื่องเจมส์จิ
เดี๋ยว TikTok เจมส์จิจะมา
แล้วคุณพี่ไกลนะคำตัว
ก็คือเขาก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ อะไรนะ
หมายถึงว่าคุณวิวเขาก็โอเคกับเรื่องนี้นะวันนี้
เอ่อเรียกว่ากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ
แล้วพอเขาเรียนรู้เราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงเราคิดว่าเขาผ่านกี่บททดสอบแล้วถ้าดูจาก skill ของเขาและการตั้งรับ
คือเขาเจอแบบแต่สิ่งดี
เออ
พอมาเจออันนี้เขา
ก็ขอให้เขาได้เจอสิ่งดีๆ
ก็เราไง
เราคือสิ่งดีของเขาหรือเปล่า
ไม่หมายถึงแบบ ค่ะอะไร
เออ
เราคือสิ่งดีๆของเขาหรือเปล่า
ถามเขาจ้า
แต่มีกำลังใจจากเบลเขาก็ รับมือได้หมดแหละ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
มาถามถึง
พี่มาจากสีสันบันเทิง
อ่ะ
เรื่องละคร
อ่ะพี่
เออ
เป็นไงเจมจิเป็นไงบ้าง
นางคำดวงเป็นไงบ้าง
เขาถ่ายแล้วเออ
ตอนนี้ถ่ายไป20 คิวแล้ว
เออ
รู้สึกยังไงกับการกลับมาร่วมงานเจมจิพร้อมร่างทองของเขา
ร่างทอง
ร่างทอง
ร่างทองร่างทองเออ
ร่างทอง ทั้งจะบอกว่าทั้ง inner แล้วก็ภายนอกที่ทองเลยค่ะเพราะว่าภายในก็แพรวๆมากตอนนี้แบบเล่นละครกันแบบโบบา
เออ
มวยทุกคู่อะค่ะแบบฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงิน
นอกบทเยอะไหม
เยอะ <laughs> เยอะแต่สนุกมากแล้วก็อยากดูแล้วเล่นเองอยากดูเล่นเอง
เออ
มันต่างจากตอนเขาเป็นหมออะตอนพี่หมอก็มีแก้มมีนู่นนี่นั่นที่อยู่ในน้ำไงตอนนี้เขากลับมาร่าง
อืม ตอนที่เขาเป็น
แล้ว
คุณชายคุณชายเออ
ค่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เหมือนทางเขาก็ตั้งใจ
อืม
อืม อืมแสดงว่า
เรื่องนี้เขาก็มีโชว์มีอะไรด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ถามว่าในกองเขาใส่เสื้อบ่อยไหม
เขาก็ใส่ตลอดนะ
เขาไม่
มันไม่ร้อนเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันเพื่อมันต้องร้อนบ้างนะ
เราห้ามร้อนเราจะต้องกระซิบว่า
เออ แล้วเป็นไงบ้างพอกลับมาแล้วมันนอกบทมันเป็นยังไงมันดูมองตารู้ใจหรือว่า
อืม
คือสนุกค่ะเป็นเหมือนคนที่เขาเรียกว่าออกไปเรียนงานมาต่างคนต่างแบบไปเรียนงานข้างนอกมาแล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันอีกครั้งนึงมัน feel ของนะมีของที่จะแบบแบบตั้งใจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซับใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่
สนุกมาก
เบื้องหลังกองพี่ยังไม่ค่อยเห็นแต่พี่เห็นใน
ดีมาก
TikTok เยอะมากกิจกรรมที่คุณทำเออเล่นไก่เลย
challenge ไก่ อ๋อค่ะ อันนั้นเป็นแบบแค่เดียวค่ะแล้วก็มาทำกันเล่นๆเพราะว่าเราใส่ชุดที่แบบไม่ใช่ชุดละครพอดีก็เลยแบบเฮ้ยเห็นอันนี้พอดีชวนเขาเล่น แล้วไม่มีใครยอมใคร
เออ อ่า
เห็นไหมว่าเป็นไวรัลอยู่
รู้สึกแบบไก่หัวหมุนมากค่ะ
อันนี้ก็คือเล่นเป็นตัวเองหรือเล่นเป็นในละคร ไม่หมายถึงว่าในละครที่เล่นแบบว่าโบ๊ะบ๊ะกันอ่ะ
เล่นเป็น ตัวเอง เพราะว่าเจมส์จิในละครจะไม่ใช่เบอร์นี้
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
เออ
ไม่สู้
เขาคือในเรื่องเขาจะไม่สู้เราแต่นอกเรื่องคือ
เออเขาสู้เราแต่ก็เขาจะไม่โบบาขนาดนี้ค่ะเขาจะไม่ปล่อยตัวเองขนาดนี้
อ่า
เขาไม่ปลอม
นะที่ฟอร์มตัวเอง
การละคร
เร็ว
แต่เขาวางไว้ไหมอะ
อยากให้สมการรอคอยค่ะแต่ว่าคือเราก็แบบเต็มที่มากๆแล้วก็
รานี
เราถ่ายเองเราแบบรู้สึกว่าเรา
ได้ดูปีนี้มา
เขาบอกอุ้ยไม่น่า
ปีหน้า
อ่า แต่ถ่ายเร็ว
แต่ยืนยันว่าของเรายังถ่ายต่อใช่ไหม เออพี่ตกใจช่วงนี้
เออ
เออเพราะว่าแบบช่วงนี้มันมีเรื่องเอออะไร
มีหลายข่าวพี่เลยถามข่าวเยอะ
น่าจะได้ดู
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ